จะนั่งอะไรอยู่ นั่งลง นั่งลง ไปทำพ่อเก่งเขาทำไม ไม่ได้ตั้งใจ มันขอโทษมันหลุดสิผิด ไปกัดโดนหน้าเลือดออกเลยไปขอโทษเก่งเลย
ไปไปเอามัน เอามันไปขอโทษเลย
ไปขอโทษเก่งเลย ตามมาขอโทษเก่งเลยมา มาขอโทษเก่งมา
เห็นแล้ว
มา มาขอโทษเก่งเลยไม่ต้องกลัวเก่งไม่ตีหรอก มาเดี๋ยวพ่อพาไปมา ขอโทษเก่งมา
อืมแต่ว่ามันสูกันอีหยัง
ไปขอโทษเก่งเลย
กำลังมาสิขานเบิ่งข่าว
ดู เบิ้งเลือดออกนะ มาแล้วตัวมัน
เจ้าเจ้า
เจ้านั่งลง
เจ้าทำอะไรลูก
เจ้าทำอะไรไว้
หืม
เนี่ย เจ้า
รู้สึกผิดอยู่เดะน่ะ
เจ้าทำอะไรอะลูก
มันไม่ได้ตั้งใจ
แม่เบิ่ง
ไหน
นะ
หน้ามัน
ไหนบอกยายดิทำอะไรใคร
นั่งลง เก่ง ดูดิหน้ามันน่ะ ดูเลือดออกเลย
เก่ง ขอโทษก่อน
ขอโทษว่าเก่ง ขอโทษว่าเก่งเลย
ขอโทษก่อน
มันมันมันกอนอยู่นะเนี่ย ขอโทษ
ขอโทษเลย
ขอโทษ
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 แต่ละตนขอโทษเก่งลูกขอโทษเก่ง
นี่ขอโทษเก่งเนี่ย ขอแม่ด้วย
บ่กล้าแนมหน้าเลยว่ะ
ขอโทษ มันหยาดแล้วมันดู
มันย้าน
โอ้โหเห็นปะ
ขอโทษ
โอ้มันไม่
บักเก่งบักเขียดบักเศร้าเขียดร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ เลือดออกเลย
พี่
ระวัง
โอ้สู้นะฮะจะกัดกัน
เออกับเวลาดูด้วยเวลามันเห็นไหมมันโดนปากเพราะเก่งนะรู้ไหมว่าใครจับตัวเองอยู่นะไม่ใช่ตัวอื่นนะน่ะ มันอาจจะฟิตเพิ่มไปถึง
เออ
โดนกัดอ่ะ
เพราะเก่งโกรธนานเลย
มันไม่แต่อารมณ์
ต้องไปหาหมออีก
ชาไหมอารมณ์ชาแบบ
ต้องไปหาหมอ
มันยานได้แม่
โอ้แต่ของพี่แคท
เราจำไม่ได้
มัน มันบ่กล้าแนม
มันประกาศเนี่ยหนาบ่เก่งเลยแม่
มันบ่กล้าแนม
แม่มันประกาศเนี่ยหนาบ่เก่งเลย ดูว่าเก่งเจ็บเลยเห็นไหมเนี่ย
หมากัดมือยังเจ็บเลยอ่ะ
ขอ
กัดปากอะ
ขอโทษเลย
กัด
ขอโทษครับ
กัดก็ไปกัดถือปากคะแนน
ขอโทษครับ ขอโทษครับ ไปข้าเจ้า ไปไปเลยทีเนี้ย ไปแยกกันอยู่ก่อนเลยนะกับข้าวเหนียวอะหยุดทะเลาะกันก่อน เห็นไหม มันดีไหมกัดกันอ่ะ ไม่ใครเริ่มก่อนไม่ใครเริ่มก่อน
เบตาดินใช่ปะ
ไม่ได้ยินเลยครับแม่
เบตาดินใช่ปะ
แม่นฉีดเลยเราบ่ได้ฉีดโดน
มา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 เจ้าไปอยู่ในห้องก่อน
เขาเจ้าได้ฉีดวัคซีนบ่คู่มือเนี่ย
นั่งอยู่นี่ เดี๋ยวว่าพาพ่อเก่งไปหาไปโรงพยาบาลก่อน
ไปหาหมอน่ะ
รออยู่นี่แล้วห้ามมีเรื่องอีกเข้าใจไหมเข้าใจไหมครับ
บ่ได้ฉีดเพราะว่า
เออ เข้าใจครับนั่งถ่ายอยู่นี่อื้อเลือดเขาออกเดี๋ยวปัดหลัง เขาบ่ฮักมึงเขามาซื้อขนมใหม่มึงดิ
ฉีดฉีดอนุบาลแล้วก็ฉีดไอ้มอต้นบ่
เมียงพระเอกอิมบี้กูใครยุไปแสดงอีกเสร็จแล้วบ่
สิบเอ็ดปีก็ยี่สิบ ก็ยี่สิบก็
ถ่าย
ไม่ได้ฉีดก็ต้องฉีดซ้ำอยู่ดี
ไปเลยไปเลย
ไหนขอดูแผลหน่อย
ตรงนี้ด้วยปะพี่เก่ง
ใช่แล้วก็ฉีกเข้าข้างในอ่ะข้างในอ่ะ
ตรงนี้ด้วยเออข้างในด้วย
ข้างใน
ก็เกี่ยวฝังเข้าไปข้างในอ่ะ
มันสะบัด อืม
ตำรวจที่เป็นบ้า
มันไม่ได้ตั้งใจเฮ้ย มึงอย่าไปโกรธแค้นหมากูเด้อ มึงอย่าเห็นอย่างมันเด้อตอนกูบ่อยู่บ้านนะมึงเป็นพระเอก MV เด้อเด้มึงต้องจิตใจดีนำเด้มึงอย่าเฮ็ดมันเด้อ ถือว่ากูขอ หยอดหยอดหยอดล้างแผล
มันนี่เบตาดีนได้อยู่บ่
กูว่ามันเกลียดกูแท้ว่ากูบ่ได้ตั้งใจวะ
เออเดี๋ยวเขาก็สิว่าคือเก่า
ใช่ คือน้ำเกลือ
ชิบหายแล้วพ่อกูเจ็บอะไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์และอุบิเหตุอย่างนี้เกิดขึ้น
เขาให้ ไปได้แล้วไปได้แล้ว
โอ้พ่อกำลังทรงพระกิ้วเลย มันจะเครียดกูแท้บ่ว่าบ่เก่งแบ่งมึงจอยบอกกูได้เด้อแบ่ง
ไอ้ เก่งสกปรกเลย เลือดมันไม่หยุดไหลไงเพราะ.